หมาเป็นไรผ้าแพร
แต่ว่าเป็นเลือดไหลเลือดไหลอ่ะ
อืต้องทำไงจะหายอ่ะ
ก็ต้องไป ก็ต้องอยู่โรงพยาบาลที่ทุกวัน
ยังไงน้องพับอาการน้องหนิงเป็นไงบ้าง
แบบยังไม่ใกล้จะหายอ่ะ
ดีขึ้นไหม อาการแย่เลยเหรอ
อีก100 วันเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว
อืมอีกนานเลยเนี่ย
เอ้ยกดใจ
<laughs> ตกใจ
เอ้ยกดใจเลย
อืม
ไม่ทำเจ็บดี ทำเจ็บบางหัวใจหน่อย ดูลงร้อยเขา คนป่วย อยู่โรงพยาบาล แล้วอยู่โรงพยาบาล แล้ว นี่
อ่า
อะไรก็ใจ
<laughs> ตกใจเลย
ก็ใจ
น้องหนิงเป็นไรอ่ะ
กินยาหน่อยไหม เป็นนะครับเนี่ยเป็นยาครับ
อืม
ยาครับน้องหนิงกินยาแล้ว
อืม
น้องหนิงมันยอมกินยานะเนี่ยน้องหนิง้มันไม่ดื้อนะ
โอ อืมก็หายเร็วสิกินยาแล้ว
กินยาแล้วก็กินยาที่โรงพยาบาลและเอาไว้แล้วเทคครบ100วันก็กลับบ้านได้แล้ว น้อง กินยาแล้ว
กินยา